สวัสด <headaches. S 2> ีครับโอ้โหวันนี้ครับเปิดสูตรขึ้นมาครับอย่างนี้ครับสถิติเข้าเฉียวเียวแบบนี้ครับยาวๆเลยครับโอ้โหห้องสวยครับวันนี้ก็สวัสดีนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับแอดมินเป็นประจําเช่นเคยนะครับมาอยู่กับสูตรห่วยี่กี่ครับดอกลอตโต้เอตัวนี้ครับเป็นการคํานวณสูตรห่วด้วยระบบ AI ครับนี่ครับอย่างห้องนี้ครับเลือกห้องนะครับห้องที่มีแถบสีเขียวแล้วก็แถบสีน้ําเงินอย่างนี้ครับ่ เลือกห้องนะครับก็มีตอนนี้ก็มีสองห้องนะครับ2ตัวบนแล้วก็2ตัวล่างครับเดี๋ยวเรามาตามห้องนี้กันเลยครับโอ้โหนี่รับสถิติเข้ายาวๆลงเรียงแบบนี้นะครับสีเขียวครับสถิติสีเขียวตัวนี้ครับคือเข้านะครับเลขหนึ่งไม่เข้านะครับผังไม่เข้าแทงทบได้ทันทีนะครับเดี๋ยวเรามาเลือกห้องตามนะครับห้องที่มีอย่างนี้ครับสถิติแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้ครับก็เลือกห้องที่มีแถบสีเขียวแล้วก็แถบสีน้ำเงินแบบนี้นะครับอะเลือกห้องตามกันได้เลยนะครับ เป็นการคำนวณสูตรหวยด้วยระบบ AI นะครับสูตรหวยยี่กี่ครับตัวนี้เลยครับเดี๋ยวเรามาแทงตามกันเลยนะครับนี่ครับรอบที่614นะครับอ่านี่ครับสูตรให้เลขคู่ครับรูดหน้าครับไปเลยครับไปที่ตัวเว็บนะครับสูตรนี้ใช้ได้ดีกับเว็บนี้เลยนะครับเดี๋ยวแอดมินจะพาเอาสูตรมาเจาะหาเงินกับเว็บนี้เลยนะครับอ่าเข้าแทงนะครับเป็นเว็บเฮียหมาตัวนี้นะครับอ่าไปเลยครับไปที่แทงหวยครับไปที่ยี่กี่เฮียหมาตัวนี้นะครับออกคนทุกๆค่านาทีครับ ข้างๆที่จะออกผลเร็วนะครับไม่ต้องรอเสียเวลาครับนี่ครับรอบที่64ครับไปเลยครับกลับมาที่ตัวสูตรนะครับนี่ครับรอบที่64นะครับตรงนี้นะครับสูตรให้เลขคู่ครับรูดหน้าครับเลขคู่รูดหน้าครับอะตัวนี้ครับเลขคู่รูดหน้าทั้งหมดนะครับเราก็กดรูดนะครับเลขคู่รูดหน้าครับไปที่หน้าเว็บครับสองตัวบนครับเลขคู่รูดหน้าครับไปครับรูดหน้าครับ ศูนย์สองสี่หกแปดครับมาครับใส่ราคากดยืนยันส่งโค้ยได้เลยครับอ่านนี่ครับเรียบร้อยครับนี่ครับรอบที่หกสิบสี่ครับสำหรับตัวเว็บนี้ก็จะมียี่กี่นะครับให้สามารถแทงตามนะครับทั้งหมดสองร้อยหกสบี่รอบเลยนะครับเราก็ตามรอบที่หกสิบสี่กันครับอนี่ครับ เป็นเว็บเงยหมาตัวนี้นะครับที่แอดมินเอาสูตรมาเจาะครับหาเงินครับกับเว็บนี้เลยครับนี่ครับอมาครับกับมาที่ตัวสูตรนะครับก็สวัสดีสมาชิกใหม่เพิ่งเข้ามาด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวสูตรนะครับอนี่ครับเป็นสองตัวบนตรงนี้นะครับนี่ครับมีรายงานผล15รอบล่าสุดให้ดูย้อนหลังกันนะครับครบจบที่เดียวง่ายๆครับตรงนี้ครับไม่ต้องเข้าไปดูในห้องต่างๆนะครับ นี่ครับเปิดสูตรขึ้นมาก็ดูตรงนี้ได้เลยครับล่าสุดออก20ครับนี่ครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับออกคนค่อนข้างที่จะเร็วนะครับต้องใช้สูตรเนี่ยครับแทงตามสูตรได้เลยครับใช้งานได้จริงครับหาง่าง่ายครับนี่ครับสถิตินะครับอ่านนี่ครับ1 2 3 4ครับอ่าล่าสุดก็4รอบติดนะครับอ่าถ้าใครเปิดอยู่ช่วงเช้าก็เรียงเงนะครับนี่ครับเขียวมากยาวๆเลยครับนี่ครับ เดี๋ยวเราเอาผลอีกหนึ่งนาทีนะครับต้องใช้สูตรนี้ครับคำนวณช่วยนะครับเป็นการคำนวณสูตรหม่ด้วยระบบ A.I. ครับเปิดสูตรขึ้นมาเจอแบบนี้ก็แทงได้เลยครับนี่ครับห้องแบบนี้ครับสวยๆแบบนี้ครับมายังครับเดี๋ยวลุ้นกันเลยครับระหว่างนี้่นี่ครับมาแล้วครับเครดิตปับนะครับเสียงดังลั่นแล้วนี่ครับ ถูกหวยแล้วง่ายๆเลยครับนี่ครับเดี๋ยวรอสถิติครับเดี๋ยวรอสูตรปรับนะครับนี่ครับเสียงดังเข้าแล้วครับเครดิตปรับไปแล้วครับถูกหวยนะครับนี่ครับรอบนี้ครับง่ายๆครับรอบที่หกสิบสี่ครับนี่ครับหลังจากนี่ครับสถิติขึ้นมาสีเขียวนะครับนี่ครับสถิติขึ้นมาครับเรียงๆมาเลยครับตัวนี้ห้ารอบติดนะครับแต่รอบก่อนหน้านี้ครับนี่ครับยาวๆมาเลยครับนี่ครับหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบถูกหวยถูกหวยสิบมวดติดรับนี้ครับก็มีสลับมาหนึ่งรอบครับอ่านี่ครับสีแดงคือไม่เข้าครับสีเขียวยาวๆแบบนี้คือเข้านะครับถูกหวยยาวๆเลยครับสถิติค่อนข้างที่จะดีครับอสําหรับตัวสูตรนะครับมาดูที่เว็บครับอ่านี่ครับโพยหวยนะครับอ่านี่ครับรอบที่หกสิบสี่ครับนี่ครับสถิติเข้าครับสีเขียวยาวๆนี่ครับเครดิตปรับแล้วนะครับเงินเข้าไปแล้วครับนี่ครับอ่านี่ครับ ก็เอาสูตรมาเจาะหาเงินง่ายๆกับเว็บนี้เลยครับนี่ครับเป็นเว็บเงียบหมาตัวนี้นะครับที่แอดมินเอาสูตรมาเจาะหาเงินอยู่นะครับหล้าที่ตัวสูตรนะครับนี่ครับสีเขียวเส้นตีๆยาวๆแบบนี้ครับอ่านี่ครับนี่ครับห้องนี้เลยครับแอดมินก็ตามห้องนี้เลยนะครับ หากใครสนใจสูตรนะครับก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับแอดมินคอยให้คาแนะนําแล้วก็สอนสูตรฟรีนะครับช่วงนี้ครับก็แอดไลน์เข้ามาครับใส่แอดนัหน้าด้วยนะครับแอดด็อกโลโต AI ตัวนี้ครับสกดตามนี้ครับสอนสูตรนะครับแล้วก็หาเงินง่ายๆนะครับนี่ครับสถิติสูตรค่อนข้างที่จะสวยครับนี่ครับย้ํานะครับเป็นการคํานวณสูตรหม่ยด้วยระบบ AI ครับนี่ครับ AI จะวิเคราะห์ตัวเลขให้นะครับแล้วเราก็สามารถกดซื้อแล้วก็ลูดแทงตามกันได้เลยครับนี่ครับ สีเขียวยาวๆอย่างนี้ครับโอ้โหสวยมากครับก็หาเงินง่ายๆครับด้วยสูตร AI ครับของหัวยี่กีนะครับดอกลอตัวใหญตัวนี้นะครับก็หาเงินกันทุกวันนะครับก็สถติเติเปิดสูตรขึ้นมาแล้วก็แทงตามกันได้เลยนะครับก็หากใครสนใจสูตรนะครับแอดไลน์เข้ามานะครับแอดดอกลอตัวใหญตัวนี้ครับสกดแล้วก็ตามนี้เลยนะครับแล้วก็ทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับแอดมินคอยให้คําแนะนําอยู่นะครับ ขอตัวไปก่อนนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับรวยๆถูกหวยกันทุกวันครับด้วยสูตรหวยยี่กี่ครับดอกลอตเตอรี่ตัวนี้เลยนะครับก็สวัสดีนะครับขอให้ทุกคนโชคดีรวยๆครับสวัสดีครับ